ทาดา <laughs> มาแล้วครับชอบนะครับไม่ต้องชอบมากก็ได้ครับแต่ชอบหมายถึงหมายถึงชอบกันได้ครับอย่าไปอะไรครับชอบได้เป็นคนน่ารักครับใจดีมีน้ำใจใฝ่คุณธรรมตั้งใจเรียนครับแล้วก็ชอบความสนุกสนานครับชอบแต่งตัวครับเป็นคนชอบอะไรเยอะๆครับแล้วก็รักหมาครับรักแมวมากกว่าครับแต่หมาก็น่ารักดีแต่รักแมวมากกว่านะครับแล้วก็ว้าวชอบกินอาหารไปแล้วแต่ชอบอีกก็ได้ครับชอบกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันครับแล้วก็หมูกระทะขึ้นอันดับหนึ่งครับที่จริงชื่อกันเฉยๆครับแต่ตั้งกันดั้มเพราะว่าหมอดูไปดูมาครับว่าให้มีสองพยางค์เลยเป็นกันดั้มครับน่ารักไหมครับที่จริงชื่อชื่อจริงก็เป็นคนหน้าตาไม่ค่อยน่ารักครับแต่มีเสน่ห์ทางความตั้งใจครับอยากให้ทุกคน support กันเยอะๆนะครับเพราะผมมีความตั้งใจมากที่จะทำตรงนี้ครับแล้วก็อยากเป็นศิลปินที่ทุกคนได้รับรู้ครับว่าผมมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะส่งความเป็นตัวเองให้ทุกคนได้รับรู้ครับรักผมด้วยนะครับจุ๊บๆยังไม่หมดเวลารักนะครับฝากโหวตและเป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากจะให้ท่าน่ารักสักท่าหนึ่งครับน่ารักไหมครับไม่ค่อยเหรอครับครับน่ารักครับ